ตั้งหม้อเนาะใส่น้ำมันให้พอร้อนๆเนาะเดี๋ยวเรามาทอดหมูกันเลยวันนี้เราจะกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆกับ หมูทอดแดดเดียวเนาะ ลงแป๊บเดียวจะไหม้แล้วอ่ะ <laughs> โอ้สวยเลยนะพูดถึงว่า หมูทอดแดดเดียวข้าวเหนียวร้อนๆเนาะเข้ากันเข้ากัน โอ้ยไหม้แล้ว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  โอ้หมูทอดแดดเดียวกรอบๆจ้า น่ากินน่ากินไหมกรอบๆเลยเนาะ แดดเดียวจ้าแดดเดียว หมูทอดแดด สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บ ByMona ค่ะ วันนี้โมนาจะพา มาชวนเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวเหนียวกับโมนาเนาะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูหมูทอดเนาะข้าวเหนียวหมูทอด หมูทอดก็ซื้อมาเนาะ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ ซื้อมาอีกทีนึง ชิ้นนี้ชอบ ชิ้นนี้ชอบ มีมีติดมันด้วย มีติดมัน ชอบชิ้นนี้อย่างแรงเลย ชอบชิ้นนี้อย่างแรงเลย มากินด้วยกันนะคะ มาเด้อ ใครยังไม่ได้กินข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันนะจ๊ะ ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทำไมต้องใส่ในกระดาษ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่แข็งเนาะ ใส่ในกระดาษนี่มันจะนิ่ม แต่ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> มากินข้าวเหนียวด้วยกันนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันเด้อ ชิ้นนี้ก่อนเลย อยากกินชิ้นนี้ ติดมันล้วนๆเลยจ้ะ มาเด้อ กินข้าวกัน ข้าวเหนียว หมูทอดแดดเดียว หมูทอดนี่ซื้อมาจาก อืมอาจจะกรอบเกินเนาะมันเลย ใครยังไม่ได้กินข้าวมาเด้อทางนี้ อร่อยอร่อยจ้ามื้อเย็น อืม อืม อาจจะทอดนานไปหน่อย กรอบมากเลย มื้อเช้ากิน ขนมปัง มื้อเที่ยงมื้อเย็น ไม่ได้กินมากินมา อันนี้ก็เหมือนมื้อเที่ยง แต่มากินสี่โมงเย็นแล้วอะ มื้อเย็นก็ไม่กินแล้ว ไม่มีอะไรกินแล้ว นอกจากกินนม อืม อร่อยอร่อย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้ะหมูทอดไม่ใช่หมูปิ้ง
ชมคลิปโมนาจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซ่บ ByMona ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยอร่อย